เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผมในเรื่องของเกม One Piece Bounty Rush นะครับผม ก็ขออวด ID หน่อยนะ ID เก่า แค่นี้ ก็เราจะมาอยู่ในเรื่องของตัวละครใหม่ ตัวละครเก่าที่กลับมาให้สุ่มใหม่นะครับ เป็นช่วงนี้เป็นช่วงกิจกรรม Extreme Legendary นะครับ ตัวเก่าก่อนที่ EX ตัวใหม่จะเข้าครับ คือตอนแรกผมก็จะไม่เปิดนะ แต่พอ DID นี้มีแม่ใหญ่ตัวใหม่เวล 81 นะครับ ก็เลยจะไปเปิดเก็บเวลนะครับ นี่ครับ จากหน้าปกคลิปนะครับ 400 เพชรนะครับ 4 เพชรเนี่ยเสร็จเกินนะ 404 เพชร ไม่เป็นไรก็คิดว่ามันเป็น 400 กัน 400 เพชรนะครับ หรือว่า 404 เพชรนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่า 400 เพชรของเราเนี่ย เพราะ 4 เป็นเศษนะ 4 ไม่มีค่าแล้วครับ ว่า 400 เพชรของเราเนี่ย จะเปิดได้แม่ใหญ่สักกี่ตัวครับ เรามาดูตาแรกไปแบบชิวๆกันก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้โห แบบนี้ก็ข้ามสิครับ สวยเลย โอ้โห ไม่มานะครับ เราจะสุ่มแบบปกติ2ครั้ง แล้วก็สุ่มแบบใช้สูตร2ครั้งนะครับ เดี๋ยวมาดูตานี้ครับว่าจะออกไหม อันน่ะมีมาว่ะ ตัวที่1โรบินจังนะครับผม โรบินมาอีกแล้วนะครับ ชูนะครับ อันนี้เอาอาร์บิดา จอนี่นะครับ อ๋อ ชื่ออะไรวะ กิง แทแดแฟรงกี้ซูเบอร์ มอร์แกนมือขวานนะครับผม จอห์นนี่ อย่าบอกว่าตัวสุดท้ายอาจจะไม่ใช่แม่ใหญ่ก็ได้ จังโก้ โอ๊ย เฮ้ย โบอาครับ โบอาตัวสุดท้ายเนี่ย โอ้โห ชีวิต ได้โบอามาก็ดีนะ โบอาตัวนี้ก็เก่งอยู่นะ แต่ว่าต้องปั่นกันสักหน่อยนะครับ เพราะว่า อ้าว ได้ลูกบิ๊กมัม ได้ลูกบิ๊กมัมมา เราเล่นนะ มันไม่ใช่บิ๊กมัมนะ แล้วก็ไม่ใช่ลูกนะ มันเป็นโจเซฟเยแก่อัลบิด้าครับ แล้วก็ได้กินผลปีศาจเข้าไปครับ ก็เลยเป็นสวย 1 2 3 เราเอาสัก3พอ ไป 3 ไปชิวๆไป ได้ไม่ได้แล้วแต่ แทแดน โอ้โห นามิจัง นะครับ จู โอ้กัปตันคุโระ เฮ้ย มันโก้ อะไรครับเนี่ย skip ดิ โอ้โหมันโก้มาตัวเดียวนะครับก็ดีอยู่นะ มันโก้ผมก็เวลเพิ่มนะครับ เป็นเวล86มั้งรู้สึก85 85โอเคเฮ้ยแก้ว90 90โอเคดีอยู่มันโก้ได้ up skin มันโก้ด้วย ฟรีครับฟรี เฮ้ยฟรีก็ออกเหรอวะ พามพามพาม เหนื่อยใจว่ะ <laughs> โรบินน่ะนี่หมดไป เท่าไหร่วะ คิดคำนวณก่อน130เท่าใช่ไหม130เพชร นะครับ หมดไป130เพชรยังไม่ออกครับแม่ใหญ่ยังไม่ออกครับ เรามาดูกันอีกครั้งนะครับ ถ้า130เพชรครั้งนี้ผมจะเหลือ174 144ครับ1 2 3 4อ้าว4สัก5กันจังหวะนี้ที่แม่ใหญ่ง้างและปล่อย skin นะครับ อันนี้ไม่มาว่ะ ไม่มาครับทุกคน step นี่มันช่างแย่เหลือเกินผมว่า400ผมตอนแรกผมนึกว่า400เพชรน่าจะไหวอยู่นะ400เพชรไม่ไหวอ่ะ1 2 3แล้วตัว EX ตัวใหม่ผมต้องใช้กี่พันเพชรวะเนี่ย บิวขนาดนี้ยังไม่มาอีกโอ้โหว้าวเลย ว้าวเลย คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ไม่ออกเลยอ่ะ4 5 6 7 8 9ไป นะ9นะ ขอตัวหนึ่งแม่ใหญ่ขอตัวหนึ่ง โอ้โห อะไรครับเนี่ยซีซ่าเก่งอาลองก็เก่งแต่ไม่ได้ต้องการไง อะไรอ่ะ เกือบต้องการบิ๊กมัม ไม่ใช่มือ หมุน step ฟรีดีกว่า เกือบตัวละครเก่งทั้งคู่นะ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่อยากได้อะเอ้าได้อาไคยุทธมาอีก เวลอะไรเวล70คือเก่งนะอาไคอินุอะแต่ไม่อยากได้ คือมาสุ่มเนี่ยมาสุ่มต้องการบิ๊กมัมอะ อ้าวเวนละ ขอเนี้ยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครั้งที่11มา ขอสักตัวน่ะ อุ้ย ได้อยู่ ลองกดข้าม พามพาม ปวดมอง ปวดมองเลย โอ้ งั้นเราไปรับตั๋วกันก่อนดีกว่านะครับ โอเคได้มา11การ์ดนะครับ ดี เราได้เพชรอะไรหรือเปล่า โอ้ไม่ได้เพชรนะครับ ได้มา 15,000 ครับ จะเปิดแม่ จะเอาแม่ใหญ่ซะหน่อย ไม่ได้แม่ใหญ่นะครับ ตอนนี้เราก็รับของหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ในเรื่องของตั๋วดีกว่านะครับ ตั๋วแดงคือจะการันตี ระดับตำนานนะครับ คือ ตัวสุดท้าย super legend นะครับ ซูเปอร์ระดับตำนานก็จะมีบิ๊กมัมมีแชงคูสแล้วก็มีหนวดดำครับ แต่อันนี้ระดับตำนานก็น่าเป็นตู้รายเดือนนะ 2 3 ไป เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะได้บิ๊กมัมหรือเปล่าครับ โอ้โห โอ้โห เรทได้นรกมาก โอ้โห อย่าหาทำนะครับ อย่าเอาไปทำตามนะครับ แม่งโคตรเสียดายเพชรเลยว่ะ คืออะไรครับฮัลโหล แม่งไม่ออกเลย อีเวนต์ใหม่ อีเวนต์อะไรวะ อีเวนต์อะไรวะ วานโนคุนี่เหรออ๋อ ทอร์ออฟเทเซอร์ ไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห บิ๊กมัมแม่งไม่ออกเลยสักตัวครับทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูออเดอร์ ลำดับกันได้รับนะครับ ก็เราก็ได้ ซีซ่าได้โรบินได้แฮนค็อกนะครับ และตัวที่เราได้ซ้ำเรามีตัวอะไรบ้างเนี่ยมาดูนะครับ เราได้ ดอฟฟี่เป็น 80 นะครับ แล้วก็ได้อาลอง ได้เอ็กเด็กได้ลูฟี่ทาโร่อยู่ไหนไว้ลูฟี่ทาโร่ แล้วก็ได้ซากาซึกินะครับ แล้วก็ได้ใครซ้ำอีกวะ จะไม่ได้นะแต่ได้เยอะ คือผมเนี่ย เปิดสเต็ปตั๋วนะ แม่งได้ดอฟฟี่ทุกตาเลยอะทุกครั้งทุกไอดีเลยขนาดรีเล่นนะ โอ้โห Bigmom แม่ใหญ่ไม่ออกเลยครับ ก็ทุกคนนะครับ ผมเหลือ94เพชรนะครับ ผมจะดองเลยครับ รอตัว EX 2 ปีนะครับผม ก็ทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ จนกว่าจะดูคลิปนี้จบนะครับ ก็ ดูมันโก้ดิ จนกว่าจะดูคลิปนี้ให้จบนะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่อัปปีมากๆครับ ตู้ Extreme Legendary ครับ บอกเลยครับว่าอย่าเพิ่งเปิดนะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่ดูคลิปนี้ห้ามเปิดนะครับ ไม่งั้นคุณจะเสียเพชรฟรีและตัว EX 2 ปีมาใหม่นะครับ คุณก็จะไม่ได้เปิดนะครับ เพราะว่าเพชรหมดนะครับสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำแนวทางการเปิดนะครับ 400 เพชรของกูไม่ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ